คือส่วนของลุงนิกรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสังเกตดูนะคะ ต้นไม้พุ่มนี้นะคะ ว่ามีความสวยงดงามออร่าขนาดไหนนะคะ เรามาดูกันค่ะ อย่างนี้นะคะ คือต้นนี้นะคะก็น่าจะมีอายุ ได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็เราก็จะมาสังเกตที่ต้นมันนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเหมือนเป็นต้นที่เกิดมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็คือต้นที่มันแก่มาแล้วนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันยังไม่ตายนะคะ แค่มันแก่แล้วมันก็จะ แตกหน่อออกมาใหม่นะคะ สังเกตได้ที่ไหนดูตรงนี้นะคะ ก็คือนี่นะคะก็คือการมันจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วนี่ก็คือจะเป็น หน่อที่มันอันนี้ก็แตกใหม่ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะโตแล้วแล้วนี่ค่ะ สังเกตดู ตรงนี้ คือที่เห็นมันเหี่ยวเหี่ยวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คือตัวอย่าง มันไม่ได้ตายนะคะ นี่ แล้วมันก็จะเกิดการงอกใหม่ของมันขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มันไม่มีวันตาย ถ้าเราดูแลดีนะคะ ยิ่งทำเป็นอย่างนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามันมีความงดงามอยู่ในตัวแล้ว เราก็จะทำยังไงให้มัน คงงดงามแบบนี้ไปตลอด แล้วก็จะทำยังไงให้มัน เป็นที่ จุดโฟกัสของผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ ก็ต้นนี้
ธรรมะและคีตการล้านนา ต่อปืนเมืองเรื่อง มหาเถระประวัติตั้นพระครูบาเจ้าอภิจัยขาวปี วัดพระพุทธบาทผาหนามอำเภอลี้จังหวัดละปูนภาคทวนสองผลงานการก่อสร้างปฏิสังขรณ์ปูชนียสถานและสาธารณประโยชน์เรื่องราวบุญยฤทธิ์ปาฏิหาริย์พร้อมทั้งอวสานแห่งชีวิตนักบุญครูบาเจ้าอภิชัยข่าวปี ตอนท่วนห้า บุญยฤทธิ์และปาฏิหาริย์ของตั้นพระครูบาเจ้าอภิชัยข่าวปี ขับสอน้อมถวายเป็นอริยสังฆปูจาโดยแม่ครูบัวซอนถนอมบุญศิลปินแห่งชาติและ ขวัญชัยสุรินทร์ศรี นักดนตรีปีจุม ปีก้อยธานุพงษ์มีสัตย์ ปีกลางชัยวัฒน์คัดสิงแก้ว ปีเล็กครูอุดมลีตระกูล และจ้างสึงพิษณุการสายแก้ว ขอเชิญตั้นศรัทธาสาธุชนตั้งหลายน้อมโสดสดับฮับฟังธรรมะและคีตการล้านนา ซอปืนเมืองเรื่อง มหาเถระประวัติตั้นพระครูบาเจ้าอภิชัยข่าวปี วัดพระพุทธบาทผาหนามอำเภอลี้จังหวัดละปูนภาคทวนสองผลงานการก่อสร้างปฏิสังขรณ์ปูชนียสถานและสาธารณประโยชน์เรื่องราวบุญญฤทธิ์ปาฏิหาริย์พร้อมทั้งอวสานแห่งชีวิต นักบุญครูบาเจ้าอภิชัยข่าวปี ตอนทวนห้า บุญญฤทธิ์และปาฏิหาริย์ของตั้นพระครูบาเจ้า อภิชัยข่าวปี ได้ณโอกาสบัดนี้ วัดพระธาตุห้าดวงตีบวงตวงกราบไว้เมินมาแต่ไทยได้เป็นปันกว่าปีตั้งแต่สมัยเจ้าจามมารีฮักษาธานีเมืองลี้เก่าก่อนจนเต้าสมัยเจ้านิ้วมืองามตายในเขตคามเมื่อนานสืบซ่อนวิญญาณฮักษาเมินมาตะก่อนเช่นป่ออุ้ยแม่มอนมาบง
โอ้ เมินขนาดแล้วนี่เนาะ
เมินนักแก่เนอ พระธาตุห้าดวงพระธาตุดวงเดียวแต่ก่อนหนทางเตียวมันตึงไก่เหลือเกินเวียงเก่าเวียงหลังตั้งอยู่บนเนินเมินตามเมินปากันขึ้นไปไว้ปะตึงเล่าหรือจาว่าผีกันผีดุไผ่ตึงบะกาบุเป็นดงนาป่าไม้
โอ้ ผีดุขนาดเนาะ
<laughs> ครับพระธาตุห้าดวงพระธาตุดวงเดียว
ประวัติไข่จ่าดองหน้าป่าไม้ไผ่ตึงบ่ไกลเพราะเป็นที่อาคันเข้าป่าล่าสัตว์ตัดไม้ตัดวันนะเอาไหนละบัตนาบ่พ้นวันก็หันง่ายย้อนมีวิญญาณโดฟักคุมขังจะเพลละจะทางก็ตึงอยากแต่ใบสิวิใจยาผู้บาต้านท้ายไข่โบราณองค์พระเจดีย์
ครับครูบาเจ้าศรีวิจัยนอจะบูรณะพระธาตุดวงเดียวครับ
ปางเมื่อพศ2487ต้องใจทีเด็ดบังคูบาข่าวปีเพราะว่าผีสปะว่าผีคูบาข่าวปีตั้นบาเคยกลัวเพราะว่าผีผีผีพอบาหันตัวผมปุ๊เต็มหัวยังมากลัวเจนลำ
<laughs> แต่กันเนาะ
จริงน่ากลัวหรอกผีอ่ะ
ผมปุ๊เต็มหัวยังมากลัวเจ้นลำต้นตี้จะจ้วยกำคือครูบาขาวปี พูดถึงเรื่องผีมันมีหลายผี ครูบาขาวปีเป๋นต้นมีสัจจะอาฮักป่าไม้บ้านเมือง เมืองฝ่ายผีเปรต โพงพาย ผีสือ ผีกะ ครูบาเสกทรายหว่านผายหว่านพระป้ายก้านเตจะนะฤทธิ์นาที
โอ้ ครูบานี่เก่งขนาดแต๊น่ะเนาะ
ครับ ต้านเสกก้อนหินจ้งสามเก๊าบุญนาคเสียงลั่นคักคักผีปากั๋นหนี สัจจะอธิษฐานแม่พระธรณี เจ้าจามรีได้ส่องฮู้เล็งหัน พระธาตุเจ้าดวงเดียว พระนางได้ปงปันดวงตำ